สวัสดีค่ะ พบกับช่องนานะคะ นาก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องต้อยติ่ง ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คนถอนทิ้งอย่างเดียว แต่มีประโยชน์เลอค่านะคะ ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลสมุนไพรสถาบันวิจัยสมุนไพรนะคะ ต้อยติ่งเป็นวัชพืชดอกสวยที่คนส่วนใหญ่คุ้นตากันดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน ต้อยติ่งจะออกดอกสีม่วงบานสะพรั่งริมข้างทางเลยนะคะ ในสมัยก่อน ต้อยติ่งถูกนำมาเล่นเป็นที่สนุกสนานของเด็กๆเลยนะคะ โดยเอาไปแช่ในขันน้ำสักพักก็จะเกิดอาการเสียงดังเปี้ยเปี้ยเลยนะคะ และวัชพืชอย่างต้อยติ่งไม่ใช่วัชพืชที่เปล่าประโยชน์ แต่ต้อยติ่งเป็นวัชพืชที่มีประโยชน์ สามารถนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคได้นะคะ คือใช้แก้ปวดเข่า ชาลงขา ส่วนเมล็ดมีสรรพคุณทำให้แผลหายเร็ว พอกฝี ช่วยดูดหนองและลดการอักเสบนะคะ พอกแผลที่เรื้อรังสมานแผลด้วยนะคะ รากของต้อยติ่งมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ ดับพิษทำให้อาเจียนด้วยนะคะ ปัจจุบันการใช้ยาสมุนไพรรักษาโรคฝีหนอง มักไม่ค่อยนิยมเอาสมุนไพรมาใช้ อาจเพราะว่าไม่รู้จะใช้อย่างไร จะเอาอะไรมาใช้ และมองในเรื่องของความยุ่งยากไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ในความเป็นจริงการใช้ยาสมุนไพรแม้จะมีปัญหาในเรื่องดังกล่าวมาแล้ว แต่ในระยะยาวกลับพบว่าได้ผลดีนะคะ แม้นออกฤทธิ์ช้าแต่ใช้ไปเรื่อยๆ จะทำให้ไม่มีรอยแผลเป็น และช่วยเลือกเนื้อหรือรูที่เป็นร่องลึกให้ตื้นขึ้นมาได้นะคะ และก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากการบอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยเอาเมล็ดต้อยติ่งไปแช่ในขันน้ำเพื่อให้เสียงดังเปี้ยเปี้ยกันบ้างหรือเปล่าคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์และอยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ